สวัสดีครับ สวัสดีวันที่แปดนะครับพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ เช้านี้ก็จะแพ็คนำส่งกระเป๋า Korg Kross นะครับ Korg Kross นี่ครับ สวยงามเลยนะครับ สวยงามมากนะครับผม ใบหนานะครับ มีบุกันกระแทกนะครับ หนาถึงน่าจะประมาณเอ่อเกือบสามเซนนะครับผม ความหนานะครับ นี่ครับข้างในนะครับ สวยงามนะครับตรงรุ่นนะครับ แล้วก็สามารถใส่ได้ตั้งแต่ Kross หนึ่งลงไปเลยนะครับ เอ็กซ์ ห้า ดี Micro Station Micro Arranger นะครับพวกตระกูล Korg รุ่นเล็กอะครับพวกไมโครนะครับ แล้วก็ Korg เอ็กซ์ ห้าสิบ เอ็กซ์ ห้า ดี นะครับผมยกเว้นพวกโคมนะครับกับ Korg พี เอ จะเป็นอีกกระเป๋ารุ่นหนึ่งนะครับผมข้างข้างในก็มีบุกันกระแทกอย่างดีแล้วก็หนามากนะครับ สามารถสะพาย แล้วก็หิ้วไปได้นะครับซิปจะมีสองทางนะครับซิปจะมีสองทาง ทางด้านด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เราสามารถที่จะรูดซิปออกมาได้นะครับ นี่ครับ อ่ากระเป๋าอาจจะคับหน่อยนิดนึงนะฮะยังไม่เข้าเข้ารอยนะครับผม อ่า มีสีดำสีเดียวนะครับผมสีดำสีเดียว นี่ครับมีหูหิ้วนะครับผม หิ้วได้สบายครับตอบโจทย์สำหรับนักดนตรีที่ เดินสายนะครับเดินสายวันหนึ่งเล่น สามสี่ ที่นะครับนะครับก็กันฝนได้ด้วยนะฮะกันฝนได้ด้วยแต่ว่าไม่ไม่นิยมอย่าเอาไปแช่นะครับหรือว่าวางไว้ข้างนอกครับอันนี้ขี่ปากตากฝนอะไรเนี่ยก็สามารถกันได้ในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งนะครับผม อ่านี่ครับผมข้างหน้าก็จะมีกระเป๋าหน้านะครับผมสามารถใส่ของได้มีซิปให้ด้วยนะครับผมเขียนยี่ห้อ Korg ชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี เป็นเหมือนอ่าเขาเรียกอะไรเป็นขากระเป๋านะครับเวลาเราวางปั๊บนะครับมันก็จะช่วยกันกระแทกได้นะครับผม อ่าแล้วก็สายสะพายข้างหลังนะครับนี่ครับ สายสะพายข้างหลังเวลาเราอยากจะ ขับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยครับ นะครับแล้วก็ขี่ไปนะครับ นี่ฮะ เท่ครับเท่แล้วก็ตรงรุ่นนะครับใช้ได้กับตระกูล Korg หลายรุ่นนะครับอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นี้นะครับผมหิ้วได้ได้นะครับผม ครับก็เสนอที่ใบ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับไม่รวมค่าส่งนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็กิ้งก้างมานะครับในเพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Facebook นะครับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Facebook หรือ ในช่อง YouTube นี้ก็ได้นะครับแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้าแปดสี่เก้า ศูนย์แปดหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่สองเจ็ดห้า นะครับ กับกระเป๋า Korg Kross นะครับผม Korg Kross นะครับ ใส่ได้หลายรุ่นนะครับ Kross หนึ่ง Kross สอง เอ็กซ์ ห้า ดี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ Micro Station Micro Ranger นะครับ Kross อ่าอันนี้อีกนะครับอ่า Ranger หนึ่ง Ranger สอง นะครับผม ใช้ได้หลายรุ่นครับ แต่ถ้าเป็นพวกกระเป๋า Korg พี เอ ไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบ หกสิบ สามร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย อ่าแปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน พวกนี้จะเป็นอีกกระเป๋าหนึ่งซึ่งใหญ่มากแล้วก็พวก Korg Home นะครับอ่า Konot พวกนี้ก็จะใส่กระเป๋า Korg พี เอ นะครับผม สนใจอยากดูกระเป๋า Korg พี เอ ก็โทรมาได้นะครับอ่าอันนี้ กระเป๋า Korg Kross ครับผม นะครับ Korg Kross ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ